เลขหนึ่งสามหกครับหนึ่งสามหกครับหนึ่งสามหก
หนึ่งสามหก
เราเอาเหรียญเงินไป
เอ้ยจะไปเล่นแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะเข้ารถบัมละขอเขาด้วยนะครับด้วยนะ
ไม่
เก็บไว้แค่เหรียญทอง
ไม่มีกล่องเหลืองอยู่
พี่หมัดสนับบวกห้าพี่ตีไปกี่ทีครับ
มันได้เยอะมากกล่องเหลืองอะ
ตีทั้งหมดอะครับไม่ถึงร้อยครับ
เยอะพี่
ทุกบวกครับรวมกันทั้งหมดไม่ถึงร้อย
เขาให้เงินหรือยังครับ
ยังครับเลขหนึ่งสามหก
โคตรแรงเลยครับพี่
ว่าไง อ๋อเดี๋ยวค่อยกด ได้ได้ได้มันกดได้เหรออยู่เนี่ย กดได้ใช่ปะ
กดได้ไม่ใช่หรอ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้โดนไปก็เดี๋ยวก็โดนเอาแล้ว
เออไม่เป็นไรโดนคู่กันเลยโดนคู่กันเลย พี่กดสนใจกดได้
เลือดไม่หายเลยพี่
ไม่ไม่หายไม่ลดไม่หายรถเหรอครับ
ใช่มันมันติดน้ำมากเพิ่งจะหาย
ใช่เหรอ
ไม่รองเท้ามันทุเรศจังวะเนี่ย
ใส่ผู้ชายมีนี่ด้วยเหรอหน้าอกด้วยเหรอเนี่ยน้องใช่ไหมเนี่ย
ครับพี่
แต่งตัว
แปลงเพศนะครับพี่
อ๋อ
เป็นผู้ชายครับพี่ผู้ชายผู้ชาย
ไอ้นี่ไอ้ที่ฝึกของงงกุลอ่ะ
ไหนพี่มึงโชว์ยี่อะไรพี่วะวันก่อนอะบวกหนึ่งเหรอ
ใช่พี่ผมตีไปสามสิบที
เฮ้ยพี่
พี่แจ๊คสวัสดีครับพี่
เดี๋ยวอุ้ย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 
พี่แจ๊คมันมันมันกดออกอันนี้ยังไงกดออกรถบัมยังไง
ออกไม่ได้แล้ว
มีคนแถวนี้โดนปั๊มแน่เลย ปั๊มคอขาด
เออดูดูดูมาใช้มึงอะ
ว่าจะเติมแพ็กตีกเอหกสิบ
ไม่ถึงร้อยนะพี่ตีไม่ถึงร้อยอะถ้าบวกห้ารวมทั้งหมดนะถ้าบวกอะ
ผมว่าจะเติมอีกเนี่ยพี่สี่พันอะได้หกแพ็คอะ
หกแพ็คก็หกสิบทีนะใช่ปะ
ใช่ครับ
น่าได้อยู่มั้งบวกห้าโหถ้ามึงได้ลั่นเลยนะ
ผมไปไอเนี่ยขอ แม่มา
ไปขอ
เขาบอกยังไม่ตรุษจีนเลยรีบขอจังเลย
บอกว่าของมันต้องมีแม่ โอ้ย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 
โอ้ยรถกูพังแล้วเฮียแม่ง
มาเดมาเดมาเดเอาเหรอเอาเหรอน้องเอาเหรอน้อง เฮ้ยอย่าชนดิเฮ้ยเฮ้ย อ้าว อ้าว ขอบใจมากขอบใจมากน้องขอบใจมาก
คือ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  คือคือคือ
ชิวพี่ชิวชิว
เอามันออกไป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 สวยสวยสวยเอามันออกไปสวยสวยไม่ได้พังแล้วไม่ได้พังแล้วเอาให้พังเอาให้พังเอาให้พัง สวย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  สวยสวยมีคนกลับมีคนกลับสวย เฮ้ยมันลงซ่อมได้ด้วยเหรอ อ้าวเล่นกันเหรอครับโอเคโอเคโอเคผมไม่ยุ่งแล้วกันถ้าเล่นกันอยู่ผมไม่ยุ่งนะถ้าเล่นกันอยู่ผมไม่ยุ่งนะถ้าเล่นกันอยู่ผมไม่ยุ่งนะถ้าเล่นกันอยู่เอาเลยครับเอาเลยครับ เอาเลยครับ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 ผม เอาเอาเอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับผิดผิดเลนผิดเลนผิดเลน มาดิ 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 มาดิเหี้ย มาดิ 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 นี่ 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 ไอ้เหี้ยมันอ้าว ไปดิน้องทำอะไรน้องทำอะไรน้องทำอะไรน้อง ไอ้ไอ้ โดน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  มาดิ มาดิ ขอตั้งหลักก่อน โดน โดน มาดิ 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 กูพ่อมา อู้ยเหี้ยกูโดนกูเอ้ยกูแพ้